ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ผมสกลศศิรัตนนิกุลนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญระยองนะครับ และผมขอแนะนำครับ
มิจอยค่ะ สุกัญญาชลไทยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่สมาคมศิษย์เก่าค่ะ
นี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสมาคมศิษย์เก่าของอัสสัมชัญระยองนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ประสานให้กับทางโรงเรียนอัสสัมชัญระยองกับทางสมาพันธ์ ซี จี เอ ได้มีการติดต่อกัน ซึ่งเราห่างหายกันไปอยู่ประมาณสิบปีนะ
ใช่ค่ะ หลายปีเลยค่ะ
สิบปีจริงๆที่เราไม่ได้มาเยือนนะครับ ครั้งแรกครับก็มิสจอยก็ได้ทับทามผมบอกว่าให้ช่วยมาประชุมกับทางสมาพันธ์ เป็นไงเราเขินนะ
เกินค่ะเกิน
<laughs> คือเนื่องจากว่าผมก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการประชุมกับเกี่ยวกับสมาพันธ์ทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ครั้งแรกเนี่ยที่ผมได้มาประชุมที่สมาพันธ์ ซี จี เอ ที่เซนคาเบียเนี่ยนะครับ ผมได้เปิดประตูเข้าไป พอผมเปิดประตูเข้าไปเนี่ยผมปิดประตูแทบไม่ทันมิสจอย
ทำไมคะ เกิดอะไรขึ้น
เข้าไปมีแต่คนแก่ทั้งนั้นเลย <laughs> ครับผมนะฮะ
โอ้โหมาผิดห้องป่ะคะ
ผมมาผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ก็คือทางคณะกรรมการของ ซี จี เอ เนี่ยได้ออกมาตามผม และได้และได้บอกผมว่าเนี่ยมาถูกห้องแล้วครับ วันนั้นครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาประชุมร่วมกับทางสมาพันธ์ ซี จี เอ ทุกคนในห้องประชุมนะครับ ลุกขึ้นยืนแล้วก็ปรบมือให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญระยองของเรานะครับ แบบเต็มภาคภูมิผมปลื้มใจมากเลยนะครับ ครั้งนั้นแหละครับที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ผมเนี่ยอยากจะมาร่วมประชุมกับทางสมาพันธ์ ซี จี เอ อีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นน่ะมิสจอยก็ได้ส่งข่าวผมอีกนะฮะให้ผมเนี่ยร่วมประชุมสัญจรนะฮะที่ลำปางครับผม ผมได้ไปทัศนาจรครั้งนั้นนะสุดผมรู้สึกว่าผมน่าจะเป็นคนเด็กที่สุดเลยมิสจอยนะมิสจอยไม่น่าส่งผมไปเลย
ไม่นับไม่นับน้องเดี่ยวใช่ไหม
<laughs> นะครับก็ผมได้ไปทำงานร่วมกิจกรรมกับทางสมาพันธ์ ซี จี เอ นะครับผมมีความรู้สึกว่าผูกพันกับพี่ๆทุกๆคน ความหมายของ ซี จี เอ เนี่ยผมคาดว่าที่ผมเข้าใจในตอนนี้ก็คือ ความเป็นพี่รุ่นพี่รุ่นน้อง การรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องแบบไหนเนี่ยผมเริ่มเข้าใจใน ซี จี เอ นี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมจะเอามาเป็นแบบอย่างนะครับ และถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปที่เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันนะมิจอยนะ
ค่ะ
ผมก็จะเอากิจกรรมดีๆเหล่านี้ครับถ่ายทอดให้กับเจเนอเรชันรุ่นใหม่สำหรับรุ่นน้องของเราต่อไปนะครับ แล้วก็ผมมีความรักในโรงเรียนอัสสัมชัญระยอง ผมมีความรักในสมาพันธ์ของ ซี จี เอ ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้โอกาสผมถึงเป็นรุ่นเด็กสุดนะครับ ได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นบนเวทีการประชุมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นบรรทัดฐานทำให้ผมเนี่ย มีความสามารถที่จะก้าวขึ้นไป สามารถที่จะบอกกล่าวกับพี่ๆทุกๆคนเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เรามีความนึกคิดว่าเราสามารถที่จะออกความคิดเห็นได้เขาให้โอกาสเราทุกๆคนเลย ผมดีใจมากนะครับ มิจอยเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ทุกๆครั้งนะคะที่เกิดอ่ามิจะได้มีโอกาสได้มาร่วมประชุมหรือได้ได้ต้อนรับอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนค่อนข้างจะใจดีกับมิจอยมากๆ ก็เต็มที่ค่ะ
อย่าลืมนะครับนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของอัสสัมชัญระยองของเรานะครับ ผมขอบคุณมิจอยมากอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่นะฮะถ้าเกิดไม่มีมิจอยนี่บันไดขับเคลื่อนของเราเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ครับ หวังว่านะครับเราคงเจอกันอีกใน CGA ครั้งหน้าที่แปดริ้วนะครับ ครับผมอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ